สวัสดีแฟนเพจแฟนช่องและลูกค้าทุกท่านทุกช่องทาง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รถบรรทุกดีๆ แหล่งรวมรถบรรทุกมือสองและเครื่องจักรกลหนัก ถ้ายังไม่ได้กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดนะครับ จะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่ทุกครั้งสำหรับคลิปนี้นะครับ พามาชมรถ หก ล้อเครนสว่านนะครับ ตัวรถ HINO Victor เอฟ จี แปด เจ นะครับ เครื่อง สองร้อยสี่สิบ แรง ตัวเครนสว่านนะครับ เป็นของซูซานนะครับ เอส เอ ซี สี่สามสี่ รูเจาะนะครับ ขนาด สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ความลึกนะครับ สี่จุดห้า เมตร แวะเข้ามาชมเข้ามาลอง test เครนสว่านที่ร้านได้ทุกวันนะครับ พิกัดพิมพ์ใน map นะครับ รถบรรทุกดีๆ แล้วกดนำทางมาได้เลย ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด แปด เก้า สาม สอง สาม ห้า และ ไอ ดี Line นะครับ มีแอดนำหน้าเพิ่มเพื่อนมา ขอรูปขอรายละเอียด ขอพิกัดเพิ่มเติมได้ จดไม่ทันแคปหน้าจอได้เลยนะครับสำหรับค่าตัวเครนสว่านคันนี้นะครับ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ สนใจแวะเข้ามาพูดคุยเข้ามาลองบังคับเครนได้นะครับสำหรับตัวบังคับนะครับอยู่ด้านบน งานเจาะเสาเข็มนะครับ งานปักเสาไฟ ปักรั้ว หรือขุดน้ำบาดาลนะครับ เฉพาะเครนสว่านนะครับก็คุ้มค่าแล้ว ตัวนี้ของซูซานเป็นของสัญชาติเกาหลีนะครับ ไว้เข้ามาชมกันจริงนะครับ จะได้รู้ว่ารถพร้อมใช้จริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวไปชมภายในห้องโดยสารนะครับ ภายในภายในห้องโดยสารนะครับ สภาพน้องๆป้ายแดงเลย เครื่องดีแอร์เย็น แวะชมรถที่ร้านได้ทุกวันนะครับ ร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด นัดหมายได้นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด แปด เก้า สาม สอง สาม ห้า ต้องการใช้รถบรรทุกแบบไหนนะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ช่วงนี้ หก ล้อ สิบ ล้อมีนะครับ ทุกแบบทุกตัวถัง และรถตู้เย็นก็มี รถเครนช่วงนี้มีหลายคันนะครับ ผู้รับเหมาที่ต้องการเครื่องจักรพร้อมๆนะครับ แนะนำคันนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปจ้านะครับ งานขุดเจาะนะครับ ปักเสารั้ว ปักเสาไฟ หรือโครงสร้างขนาดเล็กนะครับ แวะเข้ามาชมคันจริงได้เลย แค่ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น สำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ